ทุกคนคือแบบพี่มาร์คบุกสยามแล้วบุก BTS แล้วหนึ่งเธอ EVEANDBOY เขาเล่นใหญ่จริง เล่นใหญ่จริงอะไรจริงคือแบบนับถือเลยคือแบบปังสุดๆ และแบบพี่มาร์คก็คือหล่อมากแก คือแบบพี่มาร์คอยู่บน BTS แล้วล่าสุดก็คือแบบหล่อไม่ไหว หลังจากนี้ต่อไปคือทุกคนสามารถมีแรงในการขึ้น BTS ได้วันละหลาย ๆ รอบ แล้วขึ้นไปเจอมาร์คต้วนอย่างเงี้ยคือเธอเข้าใจไหมแบบมันเขินแปลกๆแบบเขินนะแกคือแบบเล่นใหญ่จริงอะไรจริงก็คือ EVEANDBOY เขาเล่นใหญ่มากกับ Global Brand Ambassador คนใหม่คนแรกของ EVEANDBOY นะคะ เป็นแบรนด์ Global Ambassador เลยก็คือมาร์คต้วนนั่นเองเธอคือแบบหล่อปังมาก เธอคือแบบตื่นเต้นแล้วว่าถ้าเกิดพี่มาร์คมาไทยนี่มาทำกิจกรรมกับ EVEANDBOY นี่จะเป็นอะไรคือแบบตื่นเต้นมาก วันนี้คือแบบ EVEANDBOY ก็แบบแอดมินก็บอกว่าเออนกที่ตื่นเช้าบอกแล้วว่าจะได้เจออะไรดีๆ คือมันดีจริง ๆ มันดีมากแม่ คือแบบต้องไปเจอมานะใครที่อยู่แบบกรุงเทพก็คือไปเจิมกันได้แล้วสำหรับ BTS สยามคือแบบปังๆไม่ไหวจริง ๆ คือปังมาก